สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยสุนทุนเยอะครับ วันนี้ก็กลับมานะครับที่บ่อ 700,000 คิว เดี๋ยวมาดูนะครับผลงานนะครับ นี่ก็เป็นล็อกที่ผมทำ นี่ความคืบหน้าก็ โอ้ โล่งตาเลยพี่น้องเอ๋ย มีแต่ 10 ล้อครับ 10 ล้อ 6 ล้อมีอยู่ทีมนี่ ของหมักไฟ หมักไฟร้อย นี่เป็นล็อกของเรานะครับนี่ ก็มีคันกั้นน้ำนะครับ ที่ยังไม่ได้มาละลายออก ตรงนี้ ต้องละลายคันกั้นน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะดูไปไม่สวยนะครับ แต่เรื่องระดับนี้ก็โอเคครับ ได้เลย เป๊ะ 10 ล้อครับ 10 ล้อแรงๆ โอ้โห ใส่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็พาลูกชายครับ เสี่ยคริส เสี่ยก๊อฟ นี่ เจ้าของรถไถไปไหนเนาะ นี่จ้าง 1,000 นี่ เดี๋ยวไปดูก่อนครับ นี่จ้างให้ละลายคันกั้นน้ำอ่ะ ไม่ให้แกละลายให้เลย ไม่รู้แกไปไหนแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ไปสอบถามดูก่อน ซ่อมเองเลย โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวให้รถไถลงไปเกรดให้เสมอซะหน่อย นี่ขับเองซ่อมเองครับ นี่ตานี่
น้ำมือ
นี่ตอนเราเทบอกว่าได้ระดับแล้วไม่ให้เท ไอ้เวลานี่เทอัดจนเนาะ ตอนแรกตอนเราเทบอกว่าได้แล้ว ความสูงได้แล้ว
พอแล้ว
พอ พอ เออ แค่นี้แหละ ความกว้างก็ถ้ากว้างเกินเดี๋ยวต้องตักออก
แล้ว
เออ
ยิ่งกว่าอีก
เวลานี้มาดูอ่ะนี่ 10 ล้อมาดูเทเอา เทเอาเลย ถ้ารู้อย่างเงี้ยเอาอีกล็อกหนึ่งอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย เทแบบจวดๆ เลยเนี่ย ตารุยมาลอกเฮ้ยตา
นะ
เสร็จลอกหนึ่งยัง
ยังไอ้เจ้านึงยังไม่มาเลยตะไคร่อ่ะ
อ๋อตู้ขนาดตีตะข่าย
ไปที่สระ
อ๋อ ไปหากินข้างนอกก่อน
กินข้างนอกก่อน
กะว่ามาเก็บเสร็จก็พอดีแหละเขาเสร็จแปลงนี่หมดแหละพอดีอ่ะ <laughs> ตะข่าย โอ้ ของผมงานนอกเพิ่งจบวันนี้แหละหมดวันนี้พอดีอ่ะ มันจะย้ายมามันกระเทินผมเลย ให้ปาดให้แป๊บหนึ่งเลยดีกว่า เอ๊ะเขาถ้ารวยเฮ้ยอยู่ตังมาจ่าย
จ่ายหมดเลยไปช่วย
เดี๋ยวรวยฉันก็ได้นะ ได้รู้โจ้เรื่องมาวืดวะ ลองเลย ลองเครื่อง บอดจะโจลบ้าน อู้10 ล้อ10 ล้อวิเชียนพืชผล ยกล้อหน่อยลูกพี่ โอ้โหโอ้ครับ เสียงปู้ นี่บรรยากาศครับบรรยากาศรถก็มาเยอะครับมาเยอะอยู่ ทีมงาน6 ล้อ ทีมนี้ยังไม่ได้กระดุกกระดิก เดี๋ยว ทีมงานของมักไฟ โอ้สวัสดีครับ อีกกี่วันเสร็จนี่
ไม่รู้เลยรถเสียบ่อยมากเลยอ่ะ
เนาะ
อืม
ซ่อมแต่รถ
อะไรเป็นอะไร น่าเบื่อนานมากเลย
นานแหละนี่ของผมขนาดแค่มุมตรงนี้ตั้ง 2-3 วันนะ
อืม
เนี่ยมันจะไม่อยู่เนี่ย ไอ้ตรงทางขึ้นอ่ะ
เนาะ
โอ้ยไม่จบไม่สิ้นหรอกอยู่นั่นแหละ
เบื่อแล้วนะค่าน้ำมันก็ปาไปโอ้ยเยอะแยะเลย
นี่ น้ำมันผมหมดไป120,000
ใช่เหรอ ดีไหมจ๊ะ
นี่ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ โอ้ไม่ลงไปดอกพี่น้องเอ้ยร้อน นี่ก็เก็บเอาแต่คันกั้นน้ำเนี่ยนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยเหมือนไส้เดือนเนี่ย เอาออกก็ผ่านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวรถไถลงไปละลายเลย
ลากลากหรือเปล่าไม่รู้
นี่ก็อยู่กับทีมมักไฟ6ล้อนะครับนี่6ล้อแกบรรทุกไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่า6ล้อเอารุ่นเก่ามาวิ่งนี่ก็ยากหน่อยครับโอ้ด้วยทางนู้นวิ่งงี้ โอ้ ทีมงานแก้วสง่าวะนู่นน่ะ เว้ย ทีมงานวัยรุ่นครับทีมงานแก้วสง่า ดูวิ่งเนี่ยโอ้โหนะดูไปจากทางนี้วิ่งเหมือนรถเปล่าเลย มอยตั้งเอาไว้ทำไม
ตั้งเลย
ตั้งให้มันเร็วกว่านี้
ว่าเดี๋ยวเสร็จงานนี้ก่อนมันเพิ่งมาเป็นตอนนี้เองมาเป็นมานี่เนี่ยมันลงนี่แล้วมันถึงเป็นน่ะ
นี่
จ้าหนูก็เลยบอกว่า
ปกติให้ช่างที่ไหนทำ
ตอนที่เอามาน่ะมันยังไม่ได้ทำหนูเพิ่งออกมาได้ปีนี่เองมาพักได้นี่นะ
อืม อืม
แกก็ไม่เป็นไรนะเพิ่งมาใช้อยู่บ่อนี่น่ะขุดได้2-3 วันเลยรู้สึกว่ารถมัน
ก็ดูขุดไกลของผม ผมยังว่าเอ๊ะทำไมคันนู้นทำไมมันช้าเด้
รอเสร็จงานนี้ว่าช่างช้างเขาทำเป็นไง
อืม
ปกติช่างของเขามันไปอยู่ที่นครปฐมไง ช่างแก
ต้องให้เขาตั้งให้มันเร็ว กว่านี้ ไม่ต้องให้เสร็จงานหรอกให้เขามาตั้งให้เลยเพราะว่าจะอยู่มันยิ่งจะ ดึงให้เราเสียเวลาอยู่นี่เนี่ย
ปัญหาของช่างมันไม่ค่อยเงียบ
ช้ามากเลย ดูครับกว่าจะถึงดินกว่าจะยกขึ้นได้นะโอ้โห ทรมานครับ แกบอกว่าซื้อมาใหม่ๆไม่เป็นไรนะมาลงงานอยู่นี่ได้ 3-4 วันนี่เป็น นี่สง
เป็นทั้งแมคโครเป็นทั้งหกล้อเลยสองคันหา
อุ้ยของผมมาดูว่ารถไถเสีย3 รอบ
โอ้เซ็งหนูเครียดเลยน่ะ สงสัยตั้งคุณแมว
ไอ้คันขาวไอ้ซีรีส์ไอ้ที่ใส่หนักๆไอ้นู่นก็คลาด จานกดไรพังหมดเลย
อืม
เวลาติดอ่ะลูกน้องมันชอบกระชากอ่ะ
น้องมันไม่สนใจบอกว่าเรา
คือเขากระชากมันก็เลยเนี่ย อุ้ยดูฝั่งทางนู้นพี่น้องเดี๋ยวไปหาถ่ายคลิปฝั่งทางนู้น เนี่ยบรรยากาศเลยครับนี่ก็ได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ครับนี่น่าจะประมาณ40อุ้ยยังไม่ถึงประมาณ 20% ครับนี่700,000 คิวเพราะว่าล็อก4ยังไม่มาลงเลยเนาะ
มีหรือยังของโอ้โห
ล็อก 4ล็อก3ไม่มาลงเลย ล็อก1ล็อก1ล็อก1เกือบ
ไม่ใช่แกหนีแล้วบอกตะแกยงแกบอกว่าแกขาดทุนอ่ะไม่ไหว
ไหนเท่าแก่ยงคนไหน
คุณที่10 ล้ออยู่ที่นี่ของคุณ
ไอ้ที่เอา10 ล้อมาจอดอยู่ตรงเนี้ย ที่มีรถเกรดรถ
นั่นแหละ
ก็เขาไปขุดอยู่ฝั่งนู้นนะ
เสร็จแล้วแกไปแล้วนี่
อ๋อ
ไปตั้งแต่ นั่นแล้ว
ไม่เหลือดอก
แกบอกว่าแกลงบ่อไหนไม่เคยขาดทุนยักขาดทุนเลยแกว่า จักเป็นอะไรดูเหมือนกันจะง่ายแต่มันก็ขาดทุน
ไอ้ขนาดเขา10 ล้อขาดทุน6 ล้อเรา
แกอยู่ก็บอก
จะเหลือนี้
ถ้าคุยเรื่องนี้ทีไรนะทะเลาะกันทุกทีเลยเรื่องจริงเมื่อเช้าก็รอบนึงแล้ว
เนี่ยแหละปัญหาเรา ต้องแก้ลูกน้องเขาไม่นี่เราหรอกลูกน้องเขากินรายวัน เขาอยู่2 เดือนเขาก็ได้เงิน2 เดือนใช่ไหมล่ะ แต่ลูกพี่เนี่ยก็ต้อง
ไหนจะข้าวไหนจะอะไรจะอะไรอู้ทุกอย่างเลย
จิปาถะเลยครับนี่งาน
ถ้าวิ่งตามบ้านเราได้อยู่ ไปสิ
จนถึงผมบอกกับลูกน้องว่าถ้าลุยก็คือลุยด้วยกันเลยนะงานน่ะคือ เร่งคือเร่งอ่ะ มา อึดอาดไม่ได้อึดอาดก็คือขาดทุนเตรียมขาดทุนอย่างเดียวดูของผมผมทำ ไม่ถึงเดือนอ่ะผมเสร็จเลยผมเร่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้จบแล้วมันจะรู้เลยว่าขาดทุนได้กำไรแล้วเราก็จอดก็คือจอดเลย แต่ถ้าเราทำแบบอยู่อย่างนี้เรายังไม่รู้หรอกมันก็ กินเราไปเรื่อยอ่ะ ยิ่งอยู่นานเราก็ยิ่งขาดทุนเยอะ เอาสุดคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่กับทีมงาน 700,000 คิวครับ นี่ก็คนออกก็ออกไปคนเข้าก็เข้ามา เนาะต่างคนก็ต่างวิ่งหางานกันทำการหาเงินนะครับไม่ใช่ง่ายๆเลย มันก็มีได้มีเสีย ถ้าเสียก็คือประสบการณ์เราไป
หมดน้ำมันกี่ลิตร
มันตีเฉลี่ยไปแล้วมันหมดไป120,000อ่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้สวัสดีครับผม